คุณภูวดล ภูภัทรโยธิน หรือกวีรางน้ำ ได้ร้อยกรองอานิสงส์การสวดมนต์ข้ามปีไว้ดังนี้นะครับ การสวดมนต์ข้ามปีนั้นดีแท้ ดีช่วยแก้กรรมเก่าเข้าปีใหม่ การสวดมนต์ข้ามปีดีต่อใจ ดีช่วยให้มีโชคโบกพลัง การสวดมนต์ข้ามปีมีอานุภาพ ดีช่วยปราบสิ่งร้ายร่ายมนต์ขลัง การสวดมนต์ข้ามปีมีสุขจัง ดีสร้างหวังได้ดังหวังพลังบุญ การสวดมนต์ข้ามปีมีธรรมะ ดีช่วยสร้างสาระพระธรรมหนุน การสวดมนต์ข้ามปีมากมีคุณ ดีช่วยเกื้อการุณบุญชีวี การสวดมนต์ข้ามปีมีทรัพย์เพิ่ม ดีช่วยเสริมเงินทองผ่องราศี การสวดมนต์สงบงามสวดข้ามปี ดีช่วยชี้ช่วยพยุงรุ่งเรืองงาน การสวดมนต์ข้ามปีมีบุญล้วน ดีครบถ้วนพลานามัยได้แก่นสาร การสวดมนต์ข้ามปีดิถีการ ดียิ่งนานลาภและยศปรากฏเทอญ